ค่ะ งั้นเรามาเพิ่มที่คลิปที่สาม ต่อจากเมื่อกี้ ต่อจากหน้าแบบฝึกหัดเนาะ อันนี้ให้นักเรียนทำลงสมุดแสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ แสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะ เขียนให้เรียบร้อย ต่อมาครูเรามาดูตรงนี้ ชวนคิดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่ง หากนักเรียนต้องการหาค่าของ สามบวกสามคูณสามลบสามหารสาม ตรงนี้ นี่ เอ๊ะ ไม่มีวงเล็บมา นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะ และคำตอบนั้นจะตรงกับเพื่อนหรือไม่ อ้าว ถ้าครูบวกไปเลยนะคะ ถ้าครูบวกไปเลย สาม บวกสามได้หกนะคะ คูณสามได้ คูณกับสามอีกได้ ได้เก้านะคะ เก้าลบสาม เหลือ เท่าไหร่ หก หกหารสาม เท่ากับสอง ครูบอกว่าฉันตอบเท่ากับสอง ถามว่าตรงนี้จริงไหม เราลอง เราลองคิดดูอ่ะ แล้วเราคิดว่าจะทำแบบนี้หรือจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนลองเขียนดู แล้วเรามาหาข้อสรุปของเรื่องนี้กันนะคะ ต่อมาเขาบอกว่าโดยปกติ โดยปกติเมื่อมีการบวกลบคูณหารและคนนะคะ เราจะนิยมทำในวงเล็บก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกเราจะนิยมใช้วงเล็บช่วยในการกำหนดลำดับของการคูณเพื่อให้ได้คำตอบเดียวนะคะ ทำไมเขาถึงต้องทำงั้น เอาถ้าครูคิดอีกวิธีหนึ่ง ถ้าครูมาคิดว่า อุ้ยฉันขอทำคูณก่อนแล้วกัน คูณกัน สามคูณสามได้เก้า เมื่อกี้ทำวิธีเมื่อกี้ตอบเท่ากับสองเนาะ อ่ะ เท่ากับสอง ครูเขียนไปก่อน สามคูณสามได้เก้า อุ้ย ฉันขอทำหารก่อน สามหารสามได้หนึ่ง เสร็จแล้ว ตรงนี้เชื่อมกันด้วยการลบ แล้วก็บวกสาม ใช่ไหมคะ สามบวกเก้าได้สิบสอง ลบหนึ่ง ตอบสิบเอ็ด เอ้ย ตอบไม่เหมือนกัน คนหนึ่งตอบสอง อีกคนหนึ่งตอบสิบเอ็ด แล้ววิธีไหนล่ะที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อกี้ข้อที่สองเขาบอกว่า โดยปกติถ้ามีการบวกลบคูณหาร เราจะนิยมใช้วงเล็บเป็นตัวกำหนดว่าจะทำอะไรก่อน แต่ในข้อที่หนึ่งจากโจทย์สามบวกสามเนี่ย เขาไม่มีวงเล็บให้นะคะ โดยเราจะใช้ทำ ถ้าเราไม่มีวงเล็บ เราจะใช้หลักการดังนี้ มาดูข้อที่สาม ถ้ามีการคูณหรือหารให้ทำเป็นอันดับแรก โดยเริ่มทำจากซ้ายไปขวานะคะ ทำจากซ้ายไปขวา ถ้ามีคูณหรือหาร ให้ทำก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ต่อมาถ้ามีการบวกหรือลบให้ทำเป็นลำดับถัดมา โดยเริ่มจากซ้ายไปขวาเช่นกันนะคะ ถ้าในโจทย์นั้นมีบวก มีบวกกับลบคูณหาร นักเรียนต้องเลือกทำคูณกับหารก่อน ทำจากซ้ายไปขวา เช่น เช่น มาดู ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่วงเล็บให้นะคะ ตัวนี้เขาใส่วงเล็บกันเพื่อเป็นลบยี่สิบ เพราะถ้าจะเขียนเป็น เก้า บวก เก้า บวกกับลบยี่สิบ อย่างเงี้ย มันไม่สวย เขาก็เลยใส่วงเล็บให้แค่นั้นนะคะ อ่า ถ้ามีบวกกับลบ คูณหรือหารให้ทำอันดับแรกเขาบอกว่าถ้ามีคูณหารให้ทำเป็นอันดับแรก แต่ช้อยข้อนี้ไม่มีคูณกับหาร มีแค่บวกกับลบนะคะ ถ้ามีบวกกับลบให้ทำจากซ้ายไปขวานะคะ นั่นก็คือ ลบเก้า อ่ะ ลบเก้า บวกกับลบยี่สิบ เครื่องหมายต่างกัน จับมันมาลบกัน ยี่สิบ ลบเก้า เหลือสิบเอ็ด ก็ติดลบสิบเอ็ดนะคะ ต่อมาลำดับต่อมาก็คือเอาเนี่ยผลลัพธ์ได้ลบสิบเอ็ด ก็มาใส่ที่ลบสี่ต่อ ต่อไป ถ้าเราเรียนเขียนไปในรูปแบบการบวกมันก็จะเท่ากับ ลบสิบเอ็ด บวกสี่เนาะ ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่ มันก็คือ ลบสิบเอ็ด เป็นตัวตั้ง เปลี่ยนลบเป็นบวกนะคะ สี่เป็นจำนวนตรงข้ามคือลบสี่นะคะ ก็จะเอามาบวกกันได้ลบสิบห้า หรือถ้านักเรียนไม่อยากมาแยกให้มันเป็นเรื่องการบวกแล้ว ให้นักเรียนมองตัวนี้ ตัวนี้ลบ ตัวนี้ก็ลบ ให้จับมันมาบวกกัน แต่ผลลัพธ์จะต้องเป็นลบเสมอนะคะ ต่อมาข้อต่อไป ลบห้าสิบหารลบสิบคูณสาม เอ้ย เข้าเกณฑ์ของข้อที่หนึ่งแล้ว เขาบอกว่าถ้ามีคูณและหารให้ทำเป็นอันดับแรก โดยทำจากซ้ายไปขวา ตัวนี้มีหารมีคูณนะคะ แต่ต้องทำจากซ้ายไปขวา ห้าม ห้ามมาทำคูณก่อนนะคะ ให้ทำจากซ้ายไปขวาก่อนเท่านั้น อ่า ต่อมามาดู มาดูตรงนี้ ห้าสิบหารด้วยลบสิบ ลบหารลบ ผลลัพธ์จะต้องเป็นบวก แต่เขาจะไม่นิยมเขียนบวกนะคะ ห้าหารสิบอ่าสิบอะไรได้ห้าสิบ สิบห้าเป็นห้าสิบก็ได้ห้านี่มาใส่ห้าคูณต่อไปก็เอามาคูณสามนะคะห้าคูณสามได้สิบห้าอ่าถูกต้องนะคะต่อมาหนึ่งร้อยบวกลบห้าสิบคูณสี่หารลบสิบเอ้ยมีมาหมดเลยบวกลบคูณหารเขาบอกว่าให้ทำคูณกับหารก่อนโดยทำจากซ้ายไปขวาแล้วก็วงไว้ก่อนก็ได้กันลืมนะคะมีคูณอยู่ตรงไหนบ้างนั่นก็คือตรงนี้คูณคูณเสร็จปุ๊บเอามาหารนะคะแล้วค่อยมาทำบวกกับลบนะคะโดยเอาตรงนี้ก่อนเลยห้าสิบคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยแต่ว่าต้องมีลบนะคะเอาคูณผิดนะคะโทษทีเปลี่ยนห้าสิบคูณสี่ได้สองร้อยติดลบสองร้อยนะคะเสร็จแล้วครูทำตรงนี้เสร็จปุ๊บครูเอามาเขียนก่อนเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอามาเขียนบรรทัดนี้หนึ่งร้อยบวกลบสองร้อยหารลบสิบนะคะตรงนี้ยังไม่ได้คิดหารลบสิบลบห้าต่อต่อมาทำคูณไปแล้วจบแล้วต่อมามาดูบรรทัดนี้เหลือหารมีหารก็ต้องทำหารต่อนะคะยี่สิบหารไอ้สองร้อยหารสิบได้ยี่สิบแต่เป็นลบหารลบจะต้องได้เป็นบวกอ่ามาได้บรรทัดนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยบวกยี่สิบลบห้าต่อมาเราดำเนินการเรื่องการคูณกับหารไปแล้วยังมีเหลือแค่บวกกับลบแต่เราต้องทำจากซ้ายไปขวานะคะก็เป็นหนึ่งร้อยบวกยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนี่หนึ่งร้อยยี่สิบลบห้าก็ตอบหนึ่งร้อยสิบห้านะคะอ่าข้อเรื่องถ้าเรื่องนี้ไม่ยากถ้าไม่มีวงเล็บอ่ะคราวนี้เรามาสรุปในข้างบนกันว่าจะตอบลบสองหรือลบหรือสิบเอ็ดกันอ่ะว่าจะตอบสองหรือสิบเอ็ดกันนะคะถ้าทำตามลำดับมีคูณมีหารตัวนี้มีคูณมีหารให้ทำจากซ้ายไปขวาก่อนโดยทำตรงนี้ก่อนสามคูณสามได้เก้าก็จะเท่ากับสามบวกเก้าลบสามหารสามนะคะต่อมาทำหารสามหารสามได้เป็นหนึ่งก็จะเท่ากับสามบวกเก้าลบหนึ่งคราวนี้มีแค่บวกกับลบก็เอาสามบวกเก้าเป็นสิบสองลบหนึ่ง สิบสองลบหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดผลลัพธ์ก็เลยตอบสิบเอ็ดนะคะ คราวนี้มาดูตรงนี้ อ่า ตัวนี้เป็น ครูให้ไปลองฝึกทำนะคะ ทำลงในสมุด นะคะ ว่า ถ้าอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่ง ห้าลบ ลบสิบสี่บวกเก้า ตอบเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้แสดงลงในสมุด แสดงวิธีทำ ลง ในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยววันที่เราเรียนคาบแรก ครูจะสุ่ม นักเรียน ตัวแทนขึ้นมา เอ่อ ข้อละสองคนก็จะเป็นแปดคน นะคะ แปดคนขึ้นมาแสดง มาเฉลย อ่า มาแสดงแนวคิดหรือมาเฉลย ข้อที่เราจะได้ทำนะคะ อย่าลืมทำลงสมุดกันนะคะ อ่า นี่ เดี๋ยวเราจะให้มาเขียนลงในนี้นะคะ สำหรับเรื่องการหาร ครูจะขอจบไว้เท่านี้ก่อน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดู อีกครั้ง อีกครั้ง จนกว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ เรียนไม่เข้าใจจริงๆ ก็ให้มาถามคุณครูที่ห้องกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ นะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูพอแค่นี้ค่ะขอบ